สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ชนิดคำชนิดที่2นะคะ ก็คือ คำสรรพนามนะคะคำสรรพนามเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคำนามนะคะ ก็คือเป็นคำที่ใช้แทนคำนามนั่นเองนะคะ ซึ่งในนี้นะคะในหนังสือเรียนของนักเรียนก็จะอยู่ในหน้าที่ 46 นะคะ หน้าที่ 46 เขาก็จะมีเรื่อง มีบทร้อยกรองมาให้นักเรียนนะคะ ได้อ่านนะคะ ก็จะเป็นใช้ถูกวิธีเป็นศรีแก่ผู้พูดนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆดูนะคะ อันนี้ได้ให้เด็กๆอ่านเองดีกว่า นะคะ ให้เด็กๆอ่านเอง ครูมั่นใจว่าป.4 ปีนี้น่าจะอ่านหนังสือคล่องนะคะ และอ่านได้ ประมาณ 80% นะคะ ของนักเรียนทั้งหมดนะคะ เมื่ออ่านหน้านี้จบแล้ว ไปหน้าถัดไปค่ะ ความหมายของ คำสรรพนาม คำที่ใช้แทนคำนามมีหลายชนิด คำสรรพนามที่เรารู้จักและนิยมใช้มากๆเลยนะคะ ก็คือ คำบุรุษสรรพนาม บุรุษนะคะ ก็คือเหมือนแทนตัวตนแทนตัวเองนะคะ บุรุษสรรพนามเนี่ยนะคะ เราจะ ใช้ได้บ่อยมาก ทุกวันนี้เราก็ใช้นะคะ ใช้ ในหลายๆรูปแบบ นะคะ ในหลายๆรูปแบบ ซึ่งคำบุรุษสรรพนามเนี่ยนะคะ หรือสรรพนามแทนบุคคล นะคะ เนี่ยมี3ชนิดด้วยกันนะคะ หรือเราเรียกว่า3บุรุษด้วยกัน คือบุรุษคำสรรพนามบุรุษที่1แทนผู้พูดหรือผู้เขียน บุรุษที่2แทนผู้ฟังนะคะ หรือผู้อ่าน บุรุษที่3แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง คือเป็นบุคคลที่3นะคะ ประมาณนี้ ซึ่งในแต่ละตัวอย่างนะคะ การใช้ บุรุษสรรพนามนะคะ ในการสนทนานะคะ ก็จะมีบุรุษที่1ก็จะมีข้าพระพุทธเจ้านะคะ ก็จะใช้ในอีกระดับหนึ่ง กระผม ดิฉัน ผม ดิฉัน ฉัน เรา ข้า ถ้าจะเป็นภาษาพื้นบ้านหน่อยก็จะเป็นกู นะคะ คอย <laughs> ภาษาถิ่น ถ้าเป็นบุรุษที่2นะคะ แทนผู้ฟังก็จะมีใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระคุณเจ้า พระคุณเจ้านะคะ เราก็ จะใช้แทนพระสงฆ์นะคะ คุณ ท่าน เธอ มึง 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 อันนี้หยอกเล่นนะคะ แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงหรือบุคคลที่3ก็เช่น พระองค์ ท่าน นะคะ ใช้กับพวกท่าน ท่านนี้ใช้บ่อย เขา มันนี้ใช้กับอะไรคะมันนี้ใช้กับสัตว์นะคะถ้าโดยตามหลักวิชาการแล้วคำว่ามันใช้กับสัตว์แต่ในชีวิตประจำวันแล้วคำว่ามันเนี่ยคือ แทบจะเป็นส่วนหนึ่งในคำสรรพนามที่ใช้แทนบุคคลใช้แทนคนทั่วไป ไปเอาของจากมันมาให้หน่อย ซึ่งมันในที่นี้ก็คือคนแต่ถ้าตามหลักวิชาการแล้วมันในที่นี้ใช้กับสัตว์นะคะเราก็เป็นสัตว์เหมือนกันสัตว์ประเสริฐนะคะเด็กๆเขาเรียกว่าเลือกใช้ให้ถูกนะคะแถไปเรื่อย <laughs> สุดท้ายนะคะก็จะเป็นตัวอย่างในการใช้นะคะ บุรุษสรรพนามนะคะเช่นดิฉันขอบคุณท่านมากที่ช่วยให้ดิฉันมีงานทำอันนี้ไม่ค่อยตรงกับสถานการณ์สักเท่าไหร่นะคะ2อันนี้เหน็บแนมนิดนึง2อันที่2คุณเป็นคนมีน้ำใจมากผมขอชื่นชมด้วยความจริงใจนะเห็นไหมเขาจะบอกมาเลยว่าคุณเนี่ยเป็นบุรุษที่2นะผมเป็นบุรุษที่1นะ เป็นการพูดถึงแต่เราต้องดูรูปลักษณ์ด้วยนะคะอย่างข้อ2เนี่ย บุรุษที่1ไม่ได้อยู่แค่ด้านหน้านะคะบุรุษที่1ไปอยู่ด้านหลัง ต่อมา เธอดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีไม่เคยปล่อยให้ท่านต้องลำบากเลย เป็นการเล่าเรื่องของบุคคลที่3ทั้งหมดนะคะอันนี้ต้องแล้วแต่เขาเรียกว่า แล้วแต่ ความเหมาะสมของประโยค นะคะแล้วแต่ความเหมาะสมของประโยค สรุปความรู้นะคะคำสรรพนามเป็นคำที่ใช้แทนคำนามถ้าใช้แทนคำนามแสดงว่าหน้าที่ของคำสรรพนามก็ต้องมีหน้าที่เดียวกันกับคำนามแน่นอนคือเป็นประธานหรือกรรมในประโยคนะคะเดี๋ยวเราไป ทำแบบฝึกหัดเด็กๆก็จะมีความเข้าใจกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น นะคะแต่วันนี้ เอาแค่เนื้อหาก่อน เดี๋ยวแบบฝึกหัดครูจะไปตาม ชี้แนะชี้แจงนะคะแล้วก็ทำไปพร้อมๆกับนักเรียนนะคะใครไม่เข้าใจอะไรเด็กๆแชทมาถามได้นะคะ ตอนนี้มี คนส่งงานมาก็เป็นคนเดิมๆนะคะมีไม่กี่คนคุณครูคิดว่าป.4/G เราเนี่ยนะคะ มีจำนวนนักเรียนค่อนข้างเยอะอยู่ นะคะ 20-30 คนเนี่ย ขอให้แสดงตัวนิดนึงนะคะว่านักเรียนทำไปถึงไหนแล้วและก็โดยเฉพาะนะคะโดยเฉพาะบันทึกการอ่านนะคะบันทึกการอ่านเนี่ยคุณครูให้คะแนนเยอะมากนะคะ เพราะว่าเด็กๆได้อ่านได้ใช้ การทักษะการอ่านในทุกๆวันนะคะ มันก็จะเป็นผลดีกับนักเรียน ก็จะมีคะแนนให้นะคะ อยากให้นักเรียน เขาเรียกว่า ใส่ใจตรงนี้นิดนึงนะคะ ในส่วนอื่นตามได้นะคะ ให้ตามอะไรที่อยากให้ทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ มันจะได้ไม่ขาดช่วงในเรื่องของการอ่านการเรียนการเขียน นะคะ ขอความกรุณานะคะ ถ้า ถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ ช่วยดู น้องให้หน่อยนะคะ เพราะว่าทางเราก็พยายามที่จะทำอะไรให้เต็มที่ เราจะได้ผ่านพ้นมันไปด้วยกันนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ